แต่ว่าพระองค์นั้นเป็นอาจารย์ของพ่อจ้อยครับ แต่ว่าฝันยามไหนเลขออกยามนั้นครับ แต่จังเถอะเบิ่งว่าไผสิคมกว่ากันพ่อพันธุ์กับพ่อจ้อยครับ เลขไผสิเข้าครับ ผู้ใดสิดังในงวดนี้ แล้วสิมีอีก สองคนครับพ่อจ้อยสิเอาที่เด็ดที่เด็ดเด็ดดีๆมาออกครับ คำเตือนนี่พ่อจ้อยที่เตือนไว้
ค่ะ
อ่ะฟังคำเตือน
เตือนว่าแนวใด คำเตือนผู้ใดเป็นเบาหวานเป็นความดัน ระวังดาตะโคนไล่สีหัวซักลงครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สิเว้าความฝันให้ฟังว่า
พอคำพันลงหัน
คืนแรกเนี่ยพ่อจ้อยฝันเห็นพระอุ้มไก่ตีมากครับ
เนี่ยไก่อีกแล้วบัดนี้พี่น้อง
เอาขึ้นจะไกลแท้
อุ้มไก่ตีมาเอาพระเป็นบ้ายังขึ้นสิไปตีไก่ พ่อจ้อยว่าพ่อจ้อยก็เลยบ่ถามจำหรอกพ่อจ้อยบ่โซบอารมณ์กับพระที่อุ้มไก่ พ่อจ้อยก็เลยย่างไก่ไป
บ่มีเมซี่มาอุ้มแมวน้ำบอกพอใจ
พ่อจ้อยก็เลย นั่นพ่อจ้อยก็เลย ย่างไปพ่อจ้อยก็เลยหูเมียคืนที่สอง สิมีคนไว้กลางคนประมาณอายุ30 ปี อุ้มไก่มาสองตัวคนละข้าง คนละข้างมือ ตัวหนึ่งน้อยตัวหนึ่งใหญ่ เรามาถามพ่อจ้อยว่ามันสิตีกันบ่ พ่อจ้อยว่ามันบ่ตีดอกพ่อกับลูก ตัวหนึ่งท่อสองก็ปั้นนี่ตัวหนึ่งท่อกระบุงนี่ มันสิตีกันได้ยังไง มันว่าจังเถอะเบิ้งเดี๋ยวสิว่างลง แปลนๆนี่ให้มันตีกันให้เบิ้ง ตีแน่นอนมันว่า ตีก็ตีอีหลีแต่ว่าตัวน้อยสิตาย เกียกขี้ดินขี้ดอนอยู่ ตัวใหญ่ตีบัด ตะละลำ บัดนี้พระจักมาจะใสอีกบัด พระจักมาจะใส แต่ว่าพระองค์นั้นเป็นอาจารย์ของพ่อจ้อยครับ แต่ว่าฝันยามไหนเลขออกยามนั้นครับ แต่จังเถอะเบิ่งว่าไผสิคมกว่ากันพ่อพันธุ์กับพ่อจ้อยครับ ผู้ใดสิถือด้าหลายกว่ากันครับ เลขไผสิเข้าครับ ผู้ใดสิดังในงวดนี้ แล้วสิมีอีก สองคนครับพ่อจ้อยสิเอาที่เด็ดที่เด็ดเด็ดดีๆมาออกครับ
ฮะมีมาอีกบ่ค่ะ
มีอาจารย์อีกบ่
แมนครับอีกสองครับ
มีอีกสองอาจารย์
งวดหน้าบ่พ่อ
ก็เบิ้งพ่อพันธุ์ก่อนครับ
โอ
มันผ่านกันสิเพิ่นสิ
้
ให้พานพ่อพันธุ์
เปิดโตงวดหน้าเนาะ
ยังมีเด็ดตัวนี้อีกมันบอกใจ
แมนครับ เพราะว่า
พี่น้องพิมพ์ล่อ
ฝันเห็นอาจารย์ของพ่อจ้อยนี่ เลขสิออกอายุเพิ่นทันทีครับ เลขสิออกอายุเพิ่นทันที แต่เดี๋ยวนี้เลขอายุเพิ่น60 ปีครับ
60
แต่จังเถอะเบิ้งครับ
อืม
ขั้นเลขนี้จากศูนย์ครับ เลขสิออก579
อืม
นะ
นี่
ท่านี้จากศูนย์
ขั้นนี้จากศูนย์ออก579ทันทีบน
ค่ะ
พ่อจ้อยให้ซ้ำนี่ สำหรับผู้งบหน่อยทุนหน่อยอีหลี พ่อจ้อยก็ต้องเอาตามไก่ครับต้องเอาตามไก่
ถ้าหนีจากศูนย์ดิครับ พ่อจ่อย
ครับผม
ถ้าหนีจากศูนย์ดิครับ
คันนี้จากศูนย์นี่เลขออก579ทันที
คันนี้จากศูนย์สิมา579
แมนครับ
จ้ะ
พ่อจ้อยว่า25นี่ ล้านเปอร์เซ็นต์มาอีหลีครับ5กับ2ครับ
มาล่างหรือบนละเนาะบาทนี่
5 กับ 2
พ่อจ้อยว่ามาบนล้านเปอร์เซ็นต์ครับ
บนอย่างเดียว
แมนครับ
ล้านเปอร์เซ็นต์
เพราะว่าพ่อจ้อยนี่ก็ต้องปล่อยตามเลขของพ่อจ้อยครับ
เขียนแม่เขียนแม่
กระจังเถอะเบิ่งว่าพ่อพันธุ์กับพ่อจ้อยนี่ผู้ใดสิถือด่าเก็บเก็บแสบแสบขั้นๆครับ
บุ้ยบ่แข่งหยังตัวนี้แข่งถือด้าตัวนี้
แมนครับ เพราะว่าเฮ็ดจังไดก็ด่าเลขถือก็ด่าเลขบ่ถือก็ด่าครับ
จ้ะ โอ้เป็นจั่งสั้นบ่พ่อจ่อย
มึงอย่าขี่คุยอะไรว่าข้างหัวล้านเลขบ่เขาจะเคลียร์เพิ่นว่าผู้ละคน
เขาโทษขอน้ำเล่ามากเขา
จ้ะ
ก็แล้วแต่
บ่ได้โทษ
พ่อจอยเอาลงก่อน
พ่อจ้อย คำเตือนนี่พ่อจ้อยที่เตือนไว้
เดี๋ยวนะพ่อจอย
ค่ะ
อ่ะฟังคำเตือน
เตือนว่าแนวใด คำเตือนผู้ใดเป็นเบาหวานเป็นความดัน ระวังด่าตะโคนไล่สิหัวซักลงครับ อย่าด่าเด้ ขั้นเก่งอีหลีมาออกคลิปนี่นั่งข้างพ่อจ้อยนี่ครับให้คนด่าคือกันครับ
อืม
บ่ต้องอันนั้น
จ้ะ
เพราะว่าหนึ่งพ่อจ้อยนี่ เว้าไปตามความจริงความฝันครับ สิเขาบ่เขาก็ให้พิจารณาเบิ่งหนึ่งเงินอยู่ในถุงเจ้าของ อยากซื้อก็ได้บ่อยากซื้อก็ได้บ่อยากเบิ่งว่ากูบ่เบิ่งดอกห้าหัวล้าน มึงขี่คุยโพดจังซี่ก็บ่ต้องเบิ่ง สิล่ะเรียนพัดไป
จ้ะ
บ่เบิ่งพ่อจ้อยก็เบิ่งพ่อพันธุ์ใหม่ๆครับอ้อๆครับ
เอา
หัวจะสองงวดครับ
ซิงซิง
นี่งวดที่สองครับเบิ่งพ่อพันธุ์ครับ
จ้ะ
พ่อจ้อยกับภาวนาให้พ่อพันธุ์ดังครับ ดังปันผู้แตกเลยครับ
ค่ะ
ภาวนาเรียกพ่อพันเขาคือกันที
แม่นครับ แต่ว่าเลขนี่คันนี้ศูนย์นี่ออก579อันนี้บ่มันล้านเปอร์เซ็นต์ดอกหัวล้านพ่อจ้อยนี่แหละครับ
เอาหัวด้านประกันเลย
เอาหัวล้านประกันครับเพราะว่าพ่อพันธุ์นี่เราเอาล้านเปอร์เซ็นต์แล้วครับ
เพราะว่าพ่อพันนี่เรามั่นใจว่าศูนย์มาล้านเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แม่นครับ
วันนี้สำหรับพ่อจ่อยเลยว่าขันมันหนีศูนย์มันสิมาออกตัวใด
คันมันหนีศูนย์ออก579ครับ
ค่ะ คันมีศูนย์เด้สิศูนย์หยังพ่อจ่อย ถ้าศูนย์มา
เอา 2กับ5ไปใส่ครับ
โอ้
0502
แม่นครับ
ถ้าหนีศูนย์ก็คือมา579
แม่นครับคันนี้ศูนย์นี่ออกอีหลีครับเลขตัวนี้
ค่ะ
อย่าว่าพ่อจ้อยบ่เล่นครับ ผู้ใดมักก็ซื้อผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องซื้อ นอนเล่นอยู่เบิ่งซื่อๆไม่ห่างนั่งไม้ฟาดมัน
ฟาดตัวใดพ่อจ้อยฟาดตัวใด
ฟาดมันเลย 579 579หางเดียว ฟาดเลย คันนี้ศูนย์นี่ ล้านเปอร์เซ็นต์ออก579เพราะว่าพ่อจ้อยนี่เสียความฝัน ตะกี้พ่อจ้อยบ่อยากคุยอยู่ในพรรษาครับ ขั้นออกพรรษาแล้วพ่อจ้อยกระจังทะเบิ่งดวงของพ่อจ้อยครับ ว่าดวงของพ่อจ้อยกับดวงพ่อพันนี่ ผู้ใดสิดวงแข็งกว่ากันครับ จังเถอะเบิ่งครับมือนี่ละจะเป็นมือตัดสินครับ
เรือนี่โหเลย
ผู้ใดสินอกไผผู้ใดสิตีมัดหนักครับ
ค่ะ
ครับ
ไผสิลงอ้อเหาะครับ จังเถอะเบิ่ง เลขนี่ขั้นมันคือเก่านี่พ่อจ้อยฝันเห็นอาจารย์ของพ่อจ้อยนี่คือออก60ทันที
จ้ะ
ออก60ทันที กระจังเถอะเบิ่งว่า พ่อจ้อยนี่ก็ ดีใจน้ำพ่อพันครับ คันเลขมันมาศูนย์อีหลีครับเพราะว่าเพิ่นก็เว้าคักอีหลีครับ
ค่ะ
พ่อจ้อยนี่ว่าเลขนี่เลขบนนี่มา2 กับ 5 ล้านเปอร์เซ็นต์คือกัน
บน
บนอย่างเดียว2 กับ 5ครับ
ล้านเปอร์เซ็นต์
แมนครับ กระจังเถอะเบิ่ง ว่ามันสิเป็นยังไง
มันก็สิออกแล้วพ่อจ่อย
กระจังเถอะเบิ่งครับว่ามันสิเป็นยังไงว่า
จ้ะ
ขั้นว่าเลขพ่อพันมาล้านเปอร์เซ็นต์ครับจับใส่2 กับ 5ครับ โบเลยครับ กระจังเถอะเบิ่งว่าพ่อจ้อยสิเว้าเล่นหรือเว้าอีหลี กระจังเถอะเบิ่ง มือสุดท้ายโค้งสุดท้ายพ่อจ้อยให้2คู่ครับ ให้79กับ60เท่านั้นครับ
ตัวเน้นมาครับพ่อจ้อย
ตัวเน้น คือ60ครับ
ค่ะ
79ก็เน้นครับ เพราะว่ามันมีเลขอยู่2คู่
เล่นสองคู่
แมนครับ
เน้นทุนน้อยงบน้อย
แมนทุนหน่อยงบหน่อยครับ
ค่ะ ทุนน้อยงบน้อย น้อยอีหลีล่ะตัวใดก็พ่อจ่อย
น้อย หน่อยครับเลขพ่อจ้อยอยากให้คนถือหลายๆครับ
ค่ะ
เลข3ตัวนี่ ซื้อไว้จัก10 บาทก็ได้20 บาทก็ได้ครับ ก็ซื้อ60ก็ซื้อ79นำครับ
สามตัวเด้อ
หน่อยคักอีหลีครับหน่อยคักอีหลีพ่อจ้อยตัดพ่อจ้อยห้อนลงมาเบิดแล้วครับ
ค่ะ
พ่อจ้อยเอาน้ำไก่ครับ ขั้นไก่มันบ่ตีกันมันบ่จับนี่มันสิเอาอีหยังเฮ็ด
อืม
บักนั้นมันก็อุ้มมาสองข้าง จักสิว่าจังเลย
ไก่สองตัวบ่ครับพ่อจ้อย
ไก่สองตัวมันอุ้มมาคนละข้าง มันก็ว่างลงมันก็ตีกันอีหลีไก่น่ะ กะจังเถอะเบิ่งมือนี่ละบ่าย 4 โมงแลง เดี๋ยวก็รู้ว่าไผสิเป็นไผ ในใจพ่อจ้อยนี่ อำลำอำลำอยู่เดือนนี่คืออายุของอาจารย์พ่อจ้อย
อ่ะพ่อจ้อย
หนักๆเลย
มาบาดนี้
หนักๆเลย
มา
เอามาทางนี้ก่อนพ่อจ้อยเออไปที่ละ
60นี่หนักๆเลย
หนักหนักเลย
นั่น ค่อยๆไป
หนักๆเลย60นี่ ระวังมันสิปิ้น
เอาแคปหน้าจอ
ระวังมันสิปิ้นหัวขึ้นมันเคยเป็น
แคปหน้าจอเด้อพี่น้อง
6สิเป็น9 9สิเป็น6บ่เสียหายครับ ถ้ามันซื้อ9009นำนะก็บ่เสียหายครับเด้อ
หนักหนักตัวใดก็พ่อจ่อยได้ยินแต่ว่าหนักหนัก
60ครับ ตัวรองคือ79ครับ ขั้นนี้จากศูนย์ออก579แน่นอน ก็จังเถอะเบิ่งว่ามันสิออกหรือบ่ออก เพราะว่าพ่อจ้อยนี่ มักหาเจ็ดเก้าหลายครับ มักคักอีหลีอันนี้ มัก
ตัวที่มันจะออกอยู่หลี
ก็พ่อมักได้หลายน่ะ
ก็คือคันเลขหนีศูนย์เนาะ เลขหนีศูนย์ออก579เลยครับ คันเลขหนีศูนย์นี่ แต่ว่าพอพันเพิ่นก็ว่าล้านเปอร์เซ็นต์แล้ว ก็จักสิวางใดครับ ขอภาวนาให้เลขเพิ่นออกครับ เจ็ดสิเสียพ่อใหญ่จ้อยหลายเด้ครับ
ตัวใดก็พ่อจ้อยว่าสิมาบนล้านเปอร์เซ็นต์ครับ
ก็คือ60นี่พ่อจ้อยก็ว่าบนครับ
ครับ
79นี่พ่อจ้อยก็ว่าบนอีกครับ ล้านเปอร์เซ็นต์ครับเลขสองคู่นี่มาบนล้านเปอร์เซ็นต์ครับ ก็จังเถอะเบิ่ง ว่ามันสิเป็นยังไง
มาล้านเปอร์เซ็นต์เนาะ
ของพ่อจ้อยนี่มีสองคู่ครับ แขนแขน